สวัสดีค่ะวันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอแผน BMC 9 ช่องคู่มือการใช้งานและการพัฒนานะครับ Business Model Canvas ผลิตภัณฑ์เงาะกระป๋องครับ อันนี้คือสมาชิกของกลุ่มเราครับ ความหมายของ BMC นะครับ ที่มาของ BMC Business Model Canvas เป็นเครื่องมือวางแผนธุรกิจที่ช่วยผู้ประกอบการและนักตลาด วิเคราะห์และออกแบบโมเดลธุรกิจ ให้ง่ายต่อการมองภาพรวมครอบคลุมทั้ง 9 องค์ประกอบสำคัญ ตั้งแต่ลูกค้าไปจนถึงต้นทุน ความสำคัญของ BMC ต่อเงาะกระป๋อง ตลาดสินค้าเกษตรแปรรูป โดยเฉพาะผลไม้กระป๋องกำลังเติบโตจากการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค ที่เน้นความสะดวกรวดเร็ว และปลอดภัยเงาะกระป๋องจึงเป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ โครงสร้าง 9 ช่อง ภาพรวมของ BMC 9 ช่อง เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เห็นภาพรวมธุรกิจชัดเจนในแผ่นเดียว ครอบคลุมทั้งลูกค้า คุณค่าเสนอช่องทางการจัดจำหน่าย ความสัมพันธ์กับลูกค้าและแหล่งรายได้ ควบคู่กับโครงสร้างภายในได้แก่ทรัพยากรหลัก กิจกรรมหลัก พันธมิตรหลัก และโครงสร้างต้นทุน ประโยชน์ในการวางแผนธุรกิจ มองเห็นภาพรวมธุรกิจในแผ่นเดียว ทำให้เข้าใจความเชื่อมโยงของแต่ละส่วน ตั้งแต่ลูกค้าถึงต้นทุน ช่วยวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อน รู้ว่าธุรกิจมีคุณค่าเสนออะไรที่แตกต่าง และต้องปรับปรุงด้านใด ใช้ในการสื่อสารภายในองค์กร ทีมงานเข้าใจเป้าหมายและบทบาทของตนเองได้ง่ายขึ้น เครื่องมือวางกลยุทธ์และนวัตกรรม สามารถปรับ BMC เพื่อสร้างไอเดียใหม่ๆ หรือโมเดลธุรกิจใหม่ ช่วยวางแผนการลงทุนและหานักลงทุน นักลงทุนเข้าใจโมเดลธุรกิจได้ชัดเจนในเวลาอันสั้น ยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เหมาะกับการทำธุรกิจยุคใหม่ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ช่องที่ 1 กลุ่มลูกค้า การระบุลูกค้าเป้าหมาย การวิเคราะห์ตลาดผลไม้กระป๋อง มีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องจากพฤติกรรมผู้บริโภคที่ต้องการอาหารสะดวกและเก็บได้นาน โดยเฉพาะกลุ่มคนเมืองที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ รวมถึงตลาดต่างประเทศที่นิยมผลไม้เมืองร้อน เช่น จีน ญี่ปุ่น ยุโรป การกำหนดกลุ่มลูกค้า ลูกค้าหลักของเงาะกระป๋องได้แก่ ผู้บริโภคทั่วไปที่มองหาของหวานจากผลไม้ ร้านอาหาร โรงแรม และภัตตาคารที่ต้องการวัตถุดิบทำเมนู รวมถึงตลาดส่งออกที่เข้าถึงผลไม้สดได้ยาก การวิจัยลูกค้า ทำแบบสอบถามและสำรวจพฤติกรรมการซื้อ พบว่าผู้บริโภคให้ความสำคัญกับรสชาติ ความปลอดภัย มาตรฐานการผลิต และความสะดวกในการบริโภค นอกจากนี้ผู้บริโภคต่างประเทศยังมองหาความแปลกใหม่จากผลไม้เมืองร้อน การแบ่งกลุ่มลูกค้า Segmentation การแบ่งส่วนตลาด Demographic ครอบครัวคนวัยทำงาน Geographic เมืองใหญ่ในประเทศ ตลาดต่างประเทศ เช่น จีน ญี่ปุ่น ยุโรป Behavior คนรักสุขภาพ ผู้ที่ชอบซื้อผลไม้กระป๋องเพื่อทำอาหาร Customer Person การสร้างตัวตนจำลองของกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย คุณแม่วัยทำงาน ซื้อเงาะกระป๋องเก็บไว้ให้ลูกทานง่ายๆ เชฟร้านอาหารฟิวชั่น ใช้เงาะกระป๋องสร้างเมนูใหม่ๆ ให้แตกต่าง นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซื้อเป็นของฝากเพราะเป็นผลไม้เมืองร้อนเฉพาะถิ่น
ช่องที่ 2 คุณค่าแก่ลูกค้า การสร้างข้อเสนอคุณค่านะคะ การพัฒนาผลิตภัณฑ์เงาะคัดเกรดคุณภาพสูง แปรรูปและบรรจุในน้ำเชื่อมที่ควบคุมมาตรฐาน สะดวกต่อการบริโภค เก็บได้นาน และยังคงรสชาติหวานธรรมชาติของผลไม้ การสร้างประสบการณ์ลูกค้า ให้ผู้บริโภครู้สึกมั่นใจด้วยการรับรองมาตรฐานสากล เช่น GMP HACCP อย.และฮาลาลแพ็กเกจ จึงออกแบบสวยงามใช้ง่ายและมีขนาดตอบโจทย์สำหรับผู้บริโภคทั่วไปและกลุ่มธุรกิจร้านอาหาร การนำเสนอคุณค่าสื่อสารผ่านโฆษณาและโซเชียลมีเดียในเชิง Storytelling เน้นจุดขายผลไม้เมืองร้อนแท้สดจากสวนไทยค่ะ การวิเคราะห์คุณค่า จุดแข็งนะคะเงาะเป็นผลไม้เมืองร้อนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ รสชาติแตกต่างจากผลไม้กระป๋องทั่วไป มีวัตถุดิบคุณภาพจากสวนเกษตรกรไทยจำนวนมาก สินค้าเก็บได้นานและเหมาะกับไลฟ์สไตล์เร่งรีบและการส่งออกค่ะ โอกาสนะคะ เทรนด์ผู้บริโภคหันมานิยมอาหารพร้อมรับประทานและผลไม้ ตลาดต่างประเทศเช่นจีน ญี่ปุ่น และยุโรปต้องการผลไม้เมืองร้อนเพิ่มขึ้นค่ะ จุดอ่อนนะคะ ขึ้นอยู่กับฤดูกาลของผลผลิตอาจทำให้ราคาวัตถุดิบผันผวน การแข่งขันกับผลไม้กระป๋องอื่นๆ ราคาถูกกว่า เช่น สับปะรดลิ้นจี่ค่ะ อุปสรรคนะคะ การแข่งขันจากประเทศผู้ผลิตผลไม้กระป๋องรายใหญ่ เช่น ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ราคาน้ำเชื่อมและบรรจุภัณฑ์ที่มีแนวโน้มสูงอาจกระทบต่อต้นทุนการผลิตค่ะ ช่องที่ 3 นะคะ ช่องทางการจัดจำหน่าย ประเภทของช่องทางนะคะ ช่องทางตรง ร้านค้าออนไลน์ของบริษัทเอง Marketplace Shopee Lazada ร้านค้าปลีกที่บริษัทกำหนดเปิดเองค่ะ ช่องทางอ้อม ซูเปอร์มาร์เก็ตและห้างสรรพสินค้า ร้านขายของฝากสนามบินค่ะ กลยุทธ์การจัดจำหน่าย การขยายตลาด เน้นการเพิ่มพื้นที่จัดจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศผ่านการทำตลาดออนไลน์ ควบคู่กับการวางจำหน่ายในห้างสรรพสินค้าและร้านค้าปลีก รวมถึงการเข้าร่วมแสดงสินค้าอาหารและเกษตรระดับนานาชาติ การสร้างเครือข่ายพันธมิตร ร่วมกับเครือข่ายดิสทริบิวเตอร์ และค้าส่งต่างประเทศที่มีเครือข่ายกระจายสินค้าเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง สร้างความร่วมมือกับซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อรายใหญ่เพื่อเพิ่มช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ
ช่องที่ 4 นะคะ ความสัมพันธ์กับลูกค้า ประเภทความสัมพันธ์ การบริการส่วนบุคคล ดูแลและตอบสนองลูกค้าแต่ละราย เช่นให้คำปรึกษาด้านการสั่งซื้อจำนวนมากสำหรับร้านอาหารหรือโรงแรม การบริการด้วยตนเอง ลูกค้าสามารถหาข้อมูลสินค้าและสั่งซื้อได้สะดวกผ่านเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ การใช้เทคโนโลยีนะคะ ระบบจะแจ้งเตือนโปรโมชั่นผ่านแอปพลิเคชันหรืออีเมลอัตโนมัติ ชุมชนลูกค้าการสร้างเพจและกลุ่มออนไลน์ ให้ผู้บริโภคแลกเปลี่ยนเมนูหรือประสบการณ์บริการบริโภคเงาะกระป๋องค่ะ การพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ การมีส่วนร่วมของลูกค้ากระตุ้นการมีส่วนร่วมผ่านกิจกรรมออนไลน์ เช่นการแชร์สูตรอาหาร จากเงาะกระป๋องหรือจัดประกวดเมนู กลไกการตอบรับ เปิดช่องทางให้ลูกค้าแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เช่นแบบสอบถามออนไลน์ เพื่อนำข้อมูลมาปรับปรุงสินค้าและบริการ ช่องที่ 5 นะคะ แหล่งรายได้ สัดส่วนรายได้ของเงาะกระป๋อง การขายปลีกในประเทศ 35% มาจากซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านสะดวกซื้อและแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Shopee Lazada การขายส่ง 20% เช่นร้านอาหาร ภัตตาคาร โรงแรม และผู้ค้าส่งที่สั่งจำนวนมาก การส่งออกต่างประเทศ 40% ตลาดหลักคือจีน ญี่ปุ่น และยุโรป ที่นิยมผลไม้เมืองร้อนและซื้อในปริมาณมาก การพัฒนาสินค้าใหม่ 5% เช่น น้ำเชื่อมเงาะ เงาะในน้ำผลไม้รวม หรือการทำแบรนด์ร่วมกับธุรกิจอาหารอื่นๆ โครงสร้างรายได้เงาะกระป๋องนะคะ รายได้หลัก 90% การขายปลีกในประเทศ การขายส่งให้ร้านอาหารในโรงแรม การส่งออกต่างประเทศ ถือเป็นรายได้สำคัญ เน้นการขายเงาะกระป๋องโดยตรง รายได้เสริม 10% การพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ เช่นน้ำเชื่อมเงาะ เงาะในน้ำผลไม้รวม การทำแบรนด์ร่วมกับผู้ผลิตอาหารหรือเครื่องดื่ม การให้บริการเสริม เช่นให้คำปรึกษาด้านวัตถุดิบกับธุรกิจอาหาร เป็นรายได้ส่วนที่ยังเล็ก แต่มีศักยภาพเติบโตในอนาคตค่ะ ประเภทของรายได้นะคะ การขายสินค้า การจำหน่ายเงาะกระป๋องในรูปแบบปลีกและส่ง ซึ่งถือเป็นรายได้หลัก การขายส่งออก รายได้จากการส่งออกไปยังประเทศที่นิยมผลไม้เมืองร้อน เช่น จีน ญี่ปุ่น หรือยุโรปค่ะ การให้บริการเสริม การให้คำปรึกษาแก่ธุรกิจร้านอาหาร โรงแรมเกี่ยวกับการเลือกใช้การสั่งซื้อผลไม้ กระป๋องเป็นจำนวนมาก การขายสินค้าใหม่ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ต่อยอด เช่น น้ำเชื่อมเงาะหรือผลไม้รวมกระป๋องค่ะ แหล่งเพิ่มรายได้นะคะ การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ พัฒนาลายสินค้าจากเงาะ เช่นน้ำเงาะพร้อมดื่ม หรือของหวานกึ่งสำเร็จรูป การทำตลาดออนไลน์ เปิด Official Store ในแพลตฟอร์ม e-commerce และพัฒนาช่องทางการขายตรงผ่าน social commerce การเจาะตลาดต่างประเทศใหม่ ขยายสู่ตลาดตะวันออกกลางและยุโรปตะวันออก ที่มีความต้องการผลไม้เมืองร้อนสูง การร่วมมือเชิงกลยุทธ์ขออภัยค่ะ การร่วมมือเชิงกลยุทธ์ทำแบรนด์ร่วมกับผู้ผลิตเครื่องดื่มหรือขนมหวานเพื่อใช้เงาะกระป๋องเป็นส่วนผสมค่ะ
ช่องที่ 6 นะคะ ทรัพยากรหลัก ประเภทของทรัพยากรหลัก 1. ทรัพยากรทางกายภาพ โรงงานผลิตและเครื่องจักรสำหรับแปรรูปเงาะ คลังสินค้าและอุปกรณ์บรรจุภัณฑ์ ยานพาหนะสำหรับจัดส่งสินค้า 2. ทรัพยากรทางมนุษย์ แรงงานในสายการผลิตและบรรจุภัณฑ์ ทีมงานการตลาดและฝ่ายขาย ผู้เชี่ยวชาญด้านคุณภาพและมาตรฐานอาหาร 3. ทรัพยากรทางการเงิน เงินทุนหมุนเวียนสำหรับซื้อวัตถุดิบและดำเนินธุรกิจ เงินลงทุนสำหรับการขายตลาดและโฆษณา 4. ทรัพยากรทางปัญญาและเทคโนโลยี สูตรการแปรรูปเงาะกระป๋องและมาตรฐานคุณภาพ ระบบบริหารจัดการสต็อกและการขายออนไลน์ การจัดการทรัพยากร การจัดหาวัตถุดิบคุณภาพสูงและอุปกรณ์การผลิตที่เหมาะสมจากซัพพลายเออร์ที่เชื่อถือได้ การบำรุงสินค้า ขออภัยค่ะ การบำรุงรักษา ดูแลและซ่อมบำรุงเครื่องจักร อุปกรณ์ และยานพาหนะอย่างสม่ำเสมอ ช่องที่ 7 กิจกรรมหลัก การดำเนินกิจกรรม จัดหาและคัดเลือกเงาะคุณภาพดีจากเกษตรกร หรือซัพพลายเออร์ แปรรูปเงาะสดเป็นเงาะกระป๋องตามมาตรฐานคุณภาพ บรรจุและเก็บสินค้าในคลังอย่างเหมาะสม จัดส่งสินค้าไปยังร้านค้าตัวแทนจำหน่าย และช่องทางออนไลน์ การตลาดและประชาสัมพันธ์เพื่อเข้าถึงลูกค้า ปรับปรุงกิจกรรม การวิเคราะห์ประสิทธิภาพ การผลิต จำนวนสินค้าเทียบเป้าหมาย คุณภาพ ตรวจสอบสินค้าชำรุดหรือของเสีย การใช้ทรัพยากร ใช้เครื่องจักร วัตถุดิบ พนักงานอย่างคุ้มค่า ต้นทุนและเวลา วิเคราะห์ต้นทุนต่อหน่วยและเวลาการผลิต ประสิทธิภาพรวม ใช้ KPI เช่น OEE เพื่อปรับปรุงต่อเนื่อง การนำลีนมาใช้ ลดของเสีย ผลิตตามความต้องการจริง ลดสต็อกเกินจำเป็น ปรับปรุงกระบวนการ ทำงานเร็วขึ้น ลดขั้นตอนที่ไม่จำเป็น จัดการพื้นที่และพนักงาน ใช้ 5S ฝึกงานหลายหน้าที่
ช่องที่ 8 พันธมิตรหลัก ประเภทของพันธมิตร พันธมิตรเชิงกลยุทธ์ คู่ค้าทางธุรกิจที่ช่วยขยายตลาด เป็นเสริมความแข็งแรงซัพพลายเออร์ของผู้ขาย ผู้จัดหาวัตถุดิบคุณภาพดี เช่นเงาะ และบรรจุภัณฑ์ การพัฒนาพันธมิตร การเจรจาต่อรอง เพื่อให้ได้เงื่อนไขที่เหมาะสม ทั้งคุณภาพ ราคา และระยะเวลา การตรวจติดตามผล ตรวจสอบคุณภาพ วัตถุดิบ และการส่งมอบอย่างสม่ำเสมอ ช่องที่ 9 โครงสร้างต้นทุน การวิเคราะห์ต้นทุน ต้นทุนคงที่ 1. ค่าเช่าโรงงานและสถานที่ 2. เงินเดือนพนักงานประจำ 3. ค่าเครื่องจักรและการบำรุงรักษา 4. ค่าประกันและค่าใช้จ่ายด้านความปลอดภัย ต้นทุนผันแปร 1. วัตถุดิบ เช่น เงาะสด น้ำเชื่อม กระป๋อง และฝา 2. ค่าแรงงานตามปริมาณการผลิต 3. ค่าไฟฟ้า น้ำ และพลังงาน 4. ค่าขนส่งและโลจิสติกส์ ประหยัดต่อขนาด 1. การผลิตในปริมาณมาก ช่วยลดต้นทุนต่อหน่วย 2. การซื้อวัตถุดิบ แบบเหมาซื้อจากเกษตรกรโดยตรงเพื่อลดราคาต่อกิโลกรัม การลดต้นทุน การใช้เทคโนโลยี ขออภัยค่ะ การใช้เทคโนโลยี ติดตั้งเครื่องจักรกลอัตโนมัติ ลดแรงงานซ้ำซ้อนและความผิดพลาด ลดของเสียจากการปอกและแกะเมล็ดเงาะ เพิ่มประสิทธิภาพการใช้วัตถุดิบ รวมการจัดส่งเพื่อประหยัดค่าน้ำมันและใช้ คอนเทนเนอร์ เต็มประสิทธิภาพ พลังงานทางเลือก ติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าใช้จ่าย ขออภัยค่ะ เพื่อลดค่าไฟฟ้าในโรงงาน การบริหารจัดการซัพพลายเชน ทำสัญญาซื้อเงาะโดยตรงกับเกษตรกรในฤดูกาล เพื่อลดความเสี่ยงด้านราคา
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ